มาถึงช่วงพิสูจน์ความเชื่อที่หลายคนรอคอยนะครับ คืนนี้เราจะมาเจาะลึกกันต่อในพิธีกรรมโนราโรงครู ศาสตร์นาฏศิลป์ที่ซ่อนความเข้มขลังไว้ในพลังไสยเวทที่ทำกันมายาวนานถึง3วัน3คืน ในพิธีนะครับวันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการลงอัญเชิญบรรพบุรุษ ครูหมอมาทำพิธีตัดเคราะห์ตัดกรรมให้กับลูกหลานในสายเลือด ผ่านพิธีกรรมไม่ว่าจะเป็นรำคล้องหงส์พิธีกรรมฟันหัวควายเซ่นไหว้ตามความเชื่อของบรรพบุรุษ เราไปพิสูจน์ความเชื่อเรื่องนี้พร้อมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย AIS Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
เป็นพระตาในกล้าเถิดนะเชิญตามานางเหมือนกว้างคงคาอันตรายใดมาก็จงรีบหนีใจใจรีบ
3 คืน 4 วันในโรงครูโนรา สถานที่ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ทุกขั้นตอนยึดตามตำราจารีต ร่ายรำทำบทขับกลอนครบทุกท่วงทำนอง ไม่สามารถตัดบทใดออกไปได้ ดวงวิญญาณบรรพบุรุษโนราจากต่างภพภูมิ ถูกเชื่อมต่อผ่านร่างทรงครูหมอในสายตระกูล ด้วยความเชื่อว่าจะมาปัดเป่าเคราะห์หามยามร้าย ผ่านพิธีกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรำคล้องหงส์ที่ทุกท่วงท่าจะแฝงไว้ด้วยวิชาอาคม จังหวะเท้าก้าวรำขึ้นรูปยันพญาเต่าเลื่อน ยันศักดิ์สิทธิ์ตามตำนานที่เชื่อกันว่าให้คุณทางแคล้วคลาด ประทานโชคลาภและเมตตามหานิยม
ความหมายทำไมต้องรำคล้องหงส์ ก็ เราก็ อาจจะเป็นเชื่อตามตำนานเราตามนานของโนราว่า ในครั้งที่ว่านางนวลทองสำลีนั้นเขาลอยแพไปอยู่เกาะเนี่ยและตอนหลังมาเมื่อ ลูกชายกลับมาพบ อัยกาเนี่ยพระเจ้าตาเนี่ยก็ไปตามแม่กลับมาก็มี ไม่ยอมกลับก็ให้ทหารไปจับมา แต่นี่ว่าก็ไปจับไปมัดมาแต่พอเรื่องออกมาเล่นเนี่ยก็จะไปจับเรื่องของพระสุทนมโนรามาเล่น ก็จับว่า มีหงส์คือตัวนางโนรา7 คน
อำนาจเร้นลับบนรอยทางความเชื่อ ว่าครูหมอโนราสามารถขจัดปัดเป่าทุกข์เมื่อประสบผลดังหวังลูกหลานแก้บนตามคำขอผ่านพิธีกรรมรำแทงเข้ ด้วยการนำต้นกล้วยตานีขึ้นรูปจระเข้เรียกวิญญาณบรรจุธาตุเบิกหูเบิกตา ก่อนที่โนราจะร่ายรำด้วยความองอาจ ใช้หอกที่ลงอักขระกำกับ แทงไปที่ตัวจระเข้ อุปเทศแทนการตัดไม้ข่มนามให้สิ่งชั่วร้ายสูญหายไป
การรำแทงเข้พิธีสะเดาะเคราะห์ตามตำราโบราณของชาวปากใต้นะคะ พิธีกรรมนี้ถือว่าเป็นพิธีกรรมสำคัญในการจัดโนราโรงครูใหญ่ค่ะ ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมพิธีนะคะ ก็มีเรื่องเล่าต่อกันมานะคะว่า พิธีกรรมนี้จะช่วยสะเดาะเคราะห์ตัดกรรมกลับร้ายให้กลายเป็นดีให้ผู้ที่เข้าร่วมพิธีค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุกขั้นตอนของการทำพิธีกรรมนี้จะต้องทำขึ้นโดยโนราใหญ่เท่านั้นค่ะ
อาคมแรงกล้าของครูหมอโนรายังแสดงผ่านพิธีฟันหัวควายเพื่อเซ่นสังเวยผีมดผีแสงตามคำบนบานศาลกล่าวที่ให้ไว้ เช่นสายตระกูลบ้านตาพรานจันทร์ครูหมอโนราผู้เข้มขลังที่ให้สัจจะว่าจะเซ่นไหว้ควายทุกๆ3 ปี
การนำควายมาผูกเอาไว้ตั้งแต่วันพุธที่โนราเข้าโรง แล้วก็จะมีการทำพิธีโดยการที่แบบว่าอัญเชิญครูแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องผีมดผีแสงตามหมอเทพตามหมอเสือนะครับเขาบอกว่าถ้าที่นี่เนี่ยถ้าควายไม่ตายเองตามธรรมชาติเนี่ยเราก็จะทำพิธีเกี่ยวกับ ปล่อยมันไปหลังจากวันที่เสร็จพิธี วันศุกร์จะเป็นวันที่ตัดสินว่าควายตัวนี้จะเป็นยังไง ก็คือถ้าสมมติว่าถ้ามันไม่ตายหรือเขาไม่ตายเนี่ยเราก็จะพาไปผูกไว้ที่หน้าโรงโนรานะครับแล้วจากนั้นก็จะตัดที่เชือกที่จมูกนะครับของควายแล้วก็จะมีการไถ่ชีวิตต่อไปแต่กรณีที่ควายเกิดล้มหรือว่าเกิดตายขึ้นเองตามธรรมชาติของเขาก็จะมีการชำแหละนะครับชำแหละโดยที่ว่าเราจะไม่ให้หนังขาดเลยจากตัวเขาเอาแค่เนื้อออกเท่านั้น
นี่ตั้งโครงตั้งไว้นะ รอยยาว ยังไม่ตายลูกไม่ต้องอับดิ
เมื่อควายล้มตายตามคำทำนาย จะถูกแล่เนื้อเถื่อหนังนำมาขึ้นรูปไว้ให้โนราใหญ่ลงอักขระกำกับ
แต่ว่าในเรื่องของฟันหัวควายเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นประมาณ3 ปีต่อครั้ง ผมเคยโดนนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับเรื่องพวกนี้คือคนที่โดนจริงๆเท่านั้นที่จะสามารถรู้ว่าจะการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับการเสียชีวิตลงเกี่ยวข้องลูกหลานนะครับซึ่งปีที่ผ่านมาก็มีลูกหลาน2 คนนะครับที่ว่าเสียชีวิตไปแบบไม่มีสาเหตุแล้วก็มีลักษณะอาการเป็นไปตามที่โบราณบอกก็คือการโดนย่างนั่นเองนะครับแล้วก็การโดนย่างหมายถึงว่าการแห้งตายไปเองนะครับซึ่งไปหาหมอตามโรงพยาบาลต่างๆก็จะให้คำตอบไม่ได้นะครับส่วนพวกเราเองเนี่ยก็จะมีความเชื่อว่าโดนบรรพบุรุษย่างหรือทำลงโทษนั่นเองครับ
ขณะที่คนเข้าร่วมพิธีฟันหัวควายต้องเก่งกล้าอาคม และเชื่อว่าจะขาดโนราตาพรานครูหมอและร่างทรง บุคคลสำคัญทั้งสี่นี้ไม่ได้มิฉะนั้นจะได้รับโทษทัณฑ์
เป็นใคร
เสร็จจากพิธีเนี่ยควายเนี่ย
มึงไม่รู้ว่าเจ้ามึงไปยืนบอกกันเลย
ก็จะมีการ แบ่ง
โอ้
เนื้อจะแบ่งให้
มาโอหังอย่าโซ่ในป่าของเรา
คนนอกที่ไม่ใช่คนในตระกูลเนี่ยเอาไปกินเอาไปใช้เอาไปขายไปแจกก็แล้วแต่แต่คนในบ้าน
ได้ปลือ เมียกูมาเร็วได้ปลือไหมยก นายละพระกวางกำนั่นละทีรองทา
คนในตระกูลเนี่ยไม่สามารถที่จะนำไปใช้หรือเอาไปกินได้เลย
ไอ้ควายป้ามาจากไหน
เพราะเขาบอกว่าผีนะจะไม่ปล่อย
และโนราโล ไอ้ควายป้า
ผี แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะมีการฝังดิน แล้วก็เอาไปแจกตามทางสามแพร่งหรือว่าไปทิ้งในแม่น้ำลำคลอง เพื่อเป็นการแจกจ่ายให้กับบรรดาผีสัมภเวสีต่างๆ เป็นเครื่องเส้นสังเวย
72 ชั่วโมงแห่งพิธีกรรมโนราโรงครูอันศักดิ์สิทธิ์ ที่บ้านขุนโหนยาโหนจังหวัดพัทลุง พิสูจน์ถึงลมหายใจของนาฏลักษณ์แห่งศรัทธา ว่า 400 ปีนับตั้งแต่การก่อกำเนิดมโนราในสมัยกรุงศรีอยุธยา ผ่านวันเวลามาจนถึงวันนี้ รากเหง้าแห่งวัฒนธรรมยังฝังลึก ศรัทธาในวิถีอย่างเข้มข้น เลือดโนรายังไหลวนในคนใต้ ผู้สืบเชื้อสายอย่างไม่ขาดสาย และจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป
ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการชม เรื่องราวของศรัทธาพิธีกรรมเป็นเรื่องที่ไม่ควรลบหลู่ดูหมิ่นในสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวชีวิตลันทดของลุงคาราบาว คุณลุงพิการตาบอดที่ล้มป่วยเป็นอัมพฤกษ์ไม่มีญาติพี่น้องคอยดูแล